ครับอาจารย์วัฒนา ดำแดงนะครับ ตอนนี้ทราบข่าวว่าท่านบัญญัติจันทเสนานะครับ อดีตรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนะครับการกำลังเดินทางไกลจะถึงมาแล้วนะครับ เอามาแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงก่อนครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตอนนี้ก็
อ่านายกอบตไปข้าวกับตรงนี้ครับตรงนี้เชิญกับท่านติดใจด่วนอันนี้ก็มามาเยี่ยมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งจะเน็ตจะเนื่อยกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเสยเยี่ยมที่ได้พงครับตั้งแต่นี้กับชนคนนี้ไล่วันนะครับสวยเป็นแม่งานสำคัญโดยชาวกา เกี่ยวกับเรื่องของระดมตอนนี้จะมาหาที่นังครับเพราะว่าเป็นที่นัง
ตอนนี้เวลานะครับการไกลก็มาแล้วนะครับ
ครับกำหนดการนะครับผมอยากจะแจ้งให้ท่านทราบข่าวข่าวนะครับในเวลาสิบนาฬิกานะครับกำหนดการนี้นะครับปกตินะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเวลา ยืดหยุ่นเวลาไปตามความเหมาะสมกับสิบนาฬิกานะครับเราจะเริ่มพิธีกรรมทางศาสนานะครับโดยมีท่านประธานนะครับคุณบัญญัติจันเทศศาสนาครับเป็นพิธีที่ลูกศิษย์ลูกหาพร้อมโดยชุมชนนะครับทำรวมทำบุญรวมรำลึกนะครับซึ่งปูชนีของเรานะครับ คุณครูพัฒน์จันเทนานะครับ จากที่
กับนายกสาธารณมีด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะอ่านต่อไปต่อนะครับเดี๋ยวจะหยุดไว้สักช่วงนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเข้า สู่พิธีการนะครับเพราะว่าวันนี้มันมีงานถึงสามงานนะครับเราต้องขอบคุณลูกหลานนะครับที่ ที่โอกาสนะครับสละเวลานะครับแล้วมาโดยความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแน่วแน่วันนี้นะครับมันเป็น เรื่องของการทุกทัศน์นะครับทุกทัศน์เรื่องของการเจตนาสีนะครับก็คงคิดว่าคงจะให้อภัยนะครับคงจะไม่ว่ากันเพราะว่าเราเตรียมการเราทุกฐานนะครับทุกการไม่ได้ว่า
เสียนะนะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอนะครับ ท่าน นะครับ ครับเชิญนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อนามของท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านบัญญัติจันทเสนนะครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ต้อนรับท่านอยู่นะครับต้อนรับท่านอยู่นะครับท่านไม่ยอมนั่งนะครับ รู้สึกภูมิใจนะครับวันนี้ว่าท่านผู้มีเกียรตินะครับพี่น้องประชาชนนะครับ มากันมากมายจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับคณะกรรมการฝ่ายบรรพชิตนะครับ ท่านพระครูศรีคณาภิรักษ์นะครับเจ้าคณะอำเภอ ระโนดนะครับเป็นประธานนะครับ เอ่อนี่ก็คุณสวัยศรีสุวรรณนะครับ ร่างใหญ่ๆสูงๆนะครับเป็นประธานนะครับกรรมการศึกษานะครับของโรงเรียนวัดหัวป่านะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับท่านประธานเอาไว้พร้อมนะครับ
น้องน้องสักดากับน้องสักดาครับครูสักดาหอมขาวครับ ทีนี้มาไปกับครูสักดานะครับ เชิญมาทีนี้ด่วนกับมาทีนี้ด่วนผู้รายการกับตันต่อ
แล้วก็วันนี้นะครับวันนี้นะครับ จะต้องขอขอบคุณครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ไปด้วยครับ เดี๋ยวเข้าสู่นะครับ พิธีนะครับผมจะมอบไมค์ให้กับอาจารย์วัฒนา นำแดงนะครับมาเป็นพิธีกรนะครับในขั้นต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เวลา
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจังหวัดนคร และจังหวัดอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยอดีตอธิบดีกรมที่ดิน นะครับแล้วก็อดีตอีกหลายๆอดีต นะครับที่ท่านรับภาระหน้าที่ในเรื่องของการสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติและปัจจุบันนะครับท่านก็ มีบทบาทนะครับ เป็น บุคคลที่อยู่ในกลุ่มของการรวบรวมนะครับการสร้าง คนดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนดีที่สงขลาคนดีระดับประเทศนะครับคนนี้ท่านเป็นคณะกรรมการมูลนิธิรักเมืองไทยเป็นประธานนะครับกับประธาน ดีนะครับ ของส่วนประวัติศาสตร์ ตินทุรานนท์นะครับเป็น ประธานมูลนิธิเรารักสงขลาแล้วก็อีกหลายๆตำแหน่งครับ วันนี้ครับ เป็นวันที่ภาคภูมิใจนะครับ และนอกจากนั้นแล้วครับมีท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับอย่างเช่น คุณอีเชียน คุณคุณภาพีดมนะครับนี่ก็เป็นผมจำได้ว่าทำให้ผมเรียนหนังสือนะครับท่านเคยมารับตำแหน่งหน้าที่นะครับเป็นผู้นำในตรงที่ของเรา ทั้งในชีวิตของฐานนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด หลายๆจังหวัดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านก็เป็นคนดีที่สงขลาคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีท่าน สุกิตีนะครับสุกิตี ผู้ช่วย พ่อส่วนผู้บัญญัติพร้อมด้วย คณะ ผู้นำในโรงทีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บ้านโรงเรียนผู้บริการโรงเรียนนะครับ และก็ผู้นำชุมชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นักเรียนครับนักเรียน นักเรียนครับนักเรียนครับตอนนี้ถึงพิธีนะครับเดี๋ยวช่วยหยุดในเรื่องของการการคุยนิดหนึ่ง ครับนักเรียนครับตอนนี้จะเสียงจะดังตอนนี้